ถูกและดี ห้าสิบเก้า บาทซื้อจากที่วัตสันใช้ได้เลยกลิ่นกุหลาบใครชอบกลิ่นกุหลาบแนะนำดูเป็นผู้ดีสุดจริงๆถ้าใครไม่ซื้อบอกเลยว่าพลาดผู้ชาย สวัสดีครับกลับมาเจอกันที่นาคาฉึกๆ channel กันอีกแล้วนะครับกับผมนาคานั่นเองวันนี้ผมจะมารีวิวน้ำหอมกันนะครับซึ่งการที่รีวิวน้ำหอมนี้อยากจะบอกทุกคนว่ามันสำคัญนะทุกคนต้องดูเพราะว่าการที่คุณมีกลิ่นตัวเหม็นเนี่ยมันทำให้คนรอบข้างคุณรังเกียจคุณได้ซึ่งเราจะเล่าเหตุการณ์ตรงจากชีวิตจริงเราเลยนะเราเคยเจอผู้ชายที่หน้าตาดีมากขาวตี๋หล่ออะไรเงี้ยเออเดินมาคุยกับเราซึ่งพอเขาคุยเว้ยแล้วกลิ่นปากเหม็นมากอะ เราก็แบบเราก็ไม่อยากคุยกับเขาเพราะว่าแบบ คุณมีกลิ่นปากที่เหม็นเนี่ยเขาจะ feel ไหมมันดูสกปรกอะต่อให้คุณหน้าตาดีแค่ไหนก็ตามแต่คุณมีกลิ่นเหม็นน่ะมันก็ทำให้คุณดูสกปรกได้เข้าใจไหมอย่าทำตัวอย่างนี้คุณจะแบบควรจะไปแปรงฟันหรือควรจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้กลิ่นตัวหอมไม่ให้หอมไม่หอมก็ได้แต่ต้องไม่เหม็นนะเออเข้าใจไหมมันก็เลยเกิดคลิปนี้เราอยากแชร์ให้ทุกคนดูนะจริงๆมีทั้งของผู้หญิงแล้วก็ของผู้ชายสามารถดูได้ทุกเพศทุกวัยคนจนคนรวยคนมีงบน้อยคนมีงบมากดูได้หมดเลยเพราะว่าเพราะว่าเราทำ ตั้งไหนของยันถูกยันแพงให้หมดเลยนะทุกเรทราคาให้หมดเลยซึ่งถ้าเราใช้เราก็จะรีวิวให้ดูนะซึ่ง มาเริ่มกันที่น้ำหอมนะเราจะบอกก่อนว่าเราจะเริ่มจากราคาต่ำอะไปราคาสูงนะ มีหลักสิบแล้วก็หลักพันเลยอ่ะน้ำหอมรุ่นแรกก็คือ Twelve Plus นั่นเองในอันนี้ซื้อในเซเว่นนะราคาสามสิบห้าบาทอันนี้ก็เป็นถูกก็ดี อันนี้เป็นกลิ่นแบบกลิ่นดอกมะลิเลยขาวๆดอกมะลิใสๆสะอาดสะอาดเออผู้หญิงแบบวัยเรียนวัยรุ่นอะไรเงี้ยก็แนะนำได้ผู้ชายก็ใช้ได้กลิ่นมันกลิ่นมันหอมสะอาดสะอาดดีใครที่ชอบกลิ่นดอกไม้อะไรเงี้ยก็แนะนำอันนี้เป็นรุ่นพีซสีม่วงๆแต่ข้างในมันจะมี glitter นิดนึงนะแต่ว่าพอฉีดออกมามันก็ไม่มันก็ไม่ได้เห็น glitter อะไรหรอกเวลาฉีดก็ฉีดตรงนี้ ตึกๆแล้วก็นี้แค่นี้เองเออ ของผู้ชายก็มีนี่อันต่อมาเป็นของผู้ชายนะ Gatsby Energy เอออันนี้หอมมาก อืมอืม รุ่นนี้ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทกลิ่นเป็นแบบกลิ่นคนรวยมากซึ่งเราบอกเลยนะว่าผู้ชายไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่ถ้าคุณใช้ตัวเนี้ยคุณจะดูแบบคุณจะดูแบบเป็นลูกคุณหนูเป็นลูกผู้เป็นลูกคุณชายอ่ะเข้าใจไหมแบบเป็นลูกคนมีตังค์คือกลิ่นมันหอมมากกลิ่นมันแบบกลิ่นมันผู้ดีมากในราคาที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเราบอกเลยนะตอนที่เราไปห้างเราไปดมเกือบหมดทุกกลิ่นเลยนะ ในราคาไม่เกินสองร้อยกลิ่นเนี้ยดูเป็นผู้ดีสุดจริงๆถ้าใครไม่ซื้อบอกเลยว่าพลาดผู้ชายกลิ่นมันหอมมากปกติน้ำหอมผู้ชายมันจะกลิ่นแบบกลิ่นเหมือนพริกไทยกลิ่นแบบเผ็ดๆอะไรเงี้ยกลิ่นเหม็นๆอะแต่ซึ่งตัวนี้ไม่เลยกลิ่นตัวนี้แบบเหมือนไปอยู่ริมชายหาดริมทะเลเพิ่งอาบน้ำเสร็จอะไรเงี้ยกลิ่นใสๆสะอาดแล้วก็ดูรวยอ่ะเออดูกลิ่นเป็นผู้ดีต่อให้คุณแบบไม่มีตังค์ฉีดตัวนี้คุณก็ดูเป็นผู้ดีทันทีเข้าใจ feel ไหม หอมมากกลิ่นแบบกลิ่นกลิ่นคนรวยใช้อืมแล้วก็อันนี้ ของ Bath and Body Works รุ่น Joyful ก็รุ่นนี้ก็เป็นของ Bath and Body Works นะ ราคามันจะประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ แล้วก็มันจะมีโปรโมชั่นซื้อสามซื้อสองแถมหนึ่งอะไรเงี้ยก็ประมาณเก้าร้อยกว่าบาท ก็ตกขวดละสามร้อยใช่ไหมซึ่งเราไปซื้อกับเพื่อนเนี่ยเราก็จะได้ประมาณสามร้อยกว่าบาทเราก็ไม่ได้ซื้อราคาเต็มเราก็รอให้มันลดราคาแล้วก็ซื้อซึ่งตัวเนี้ยหอม กลิ่นแบบกลิ่นหวานๆเหมือนผู้หญิงแบบผู้หญิงหวานๆนะผู้หญิงที่แบบไม่เที่ยวกลางคืนฉันตั้งใจเรียนอะไรเงี้ยเออฉีดตัวเนี้ยกลิ่นแบบกลิ่นแบบดูเป็นคนดีดูเป็นผู้หญิงใสๆอะไรเงี้ยกลิ่นตัวนี้เลยซึ่งข้อเสียมันก็คือฉีดแล้วมันมีกากเพชรเว้ยถ้าคุณสังเกตดีๆมันจะมีกากเพชรข้างในเยอะเลยเห็นไหมกากเพชรกากเพชรกากเพชรมันจะมีกากเพชรเยอะมากไอ้รุ่นนี้พอฉีดใช่ไหม ฉีดลงเสื้อผ้าเว้ย กากเพชรมันก็อยู่ตรงเสื้อผ้าแล้วพอเราเดินออกไปข้างนอกอ่ะมันสะท้อนแสงกับแสงแดดอะไรเงี้ยมันก็แบบวิบวับเหมือนเหมือนคุณไปเล่นลิเกเขาแต่ผิวมันแต่มันเป็นเกล็ดเล็กๆอ่ะเราฉีดลงผิวเว้ยมันก็มันก็ติดผิวเป็นกากเพชรติดผิวอะเออซึ่ง เราก็เดินไปถามเราก็เดินไปไปเรียนใช่ไหมแล้วเพื่อนก็ทักบอกว่า เฮ้ย ถังกากเพชรมันตกใส่เหรอเพราะว่ากากเพชรแบบเต็มตัวเลยเราก็ฉีดฉีดฉีดเห็นมันหอมดีเราก็ฉีดฉีดรอบตัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฉีดใส่กระเป๋าฉีดใส่ตัวฉีดใส่เสื้อผ้าอะไรเงี้ยโอ้โหพอเดินไปเรียนเพื่อนแบบทำไมมันเหมือนมีกากเพชรอยู่บนตัวตัวเลยอ่ะเออแล้วเราก็อ่ะเหรอเราก็มาดูเออจริงๆกากเพชรมันติดเยอะจริงๆก็ถ้าจะซื้อยี่ห้อนี้ก็เอารุ่นที่มันไม่มีกากเพชรดีกว่าเราแนะนำนะกลิ่นอ่ะมันมีกลิ่นหอมเยอะยี่ห้อนี้ไปเลือกกันได้เลยนะในห้างอ่ะมีหลายห้างเลยแล้วก็ เอาที่มันไม่มีกากเพชรแนะนำอันนี้ขวดถูกและดีประมาณสี่ร้อยเออสี่ร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยแต่ว่าลดก็เหลือสามร้อยกว่าๆอะไรเงี้ยเออก็ไปหาเพื่อนมาหาอะไรเงี้ยก็ซื้อได้ตัวนี้อืมแนะนำแล้วก็สำหรับคนรวยที่มีตังค์นั่นเองก็ ขวดละ ห้าพัน เบาๆอันนี้ Jo Malone London รุ่น Red Rose ก็คือ หอมมากรุ่นนี้ ใครมีตังค์คนรวยอะไรอย่างเงี้ยเออคนรวยที่มาดูคลิปนี้ก็แนะนำตัวนี้เลยสำหรับคนรวยนะ ขวดละ ห้าพัน ฉีดแบบฉีดติดติดทนอยู่ซึ่ง มันเหมาะกับงานที่แบบ ไปเดทกับผู้ชายในร้านหรูๆกลางคืนอะไรเงี้ยเออหรือว่าไปงานที่แบบงานไฮโซงานงานสังสรรค์อะไรเงี้ยที่มันคนรวยออกงานอะไรเงี้ยรุ่นเนี้ยบอกเลยฉีดแล้วแบบคุณจะดูเป็นผู้หญิงที่รวยและรวยและสวยมากบอกเลย กลิ่นมันหอมมากจริงๆเลยนะเออกลิ่นรุ่นนี้เลยใครใครที่เป็นคนรวยมีเงินมีงบแนะนำตัวนี้ อืมแล้วก็อันนี้น้ำหอมเราหมดแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปที่หมวดโลชั่นกันหมวดหมวดไม่ใช่หมวดนะ หมวดโลชั่นเราก็มีสองตัวเริ่มจากตัวถูกก่อนนะเอออันนี้ตัวถูก เป็นของวัตสัน ราคาห้าสิบเก้าบาทถูกมากถูกแล้วก็ได้ปริมาณเยอะมากเลยนะเออขวดใหญ่อยู่ ซึ่งเป็นกลิ่นอะไรกลิ่นกุหลาบนั่นเองถ้าคุณไม่มีตังค์ซื้อตัวนี้ คุณก็ซื้อตัวนี้แต่ไม่ได้บอกว่ากลิ่นเหมือนกันนะหมายถึงว่าถ้าอยากได้ feel ดอกกุหลาบแต่ว่าเออหนูหนูไม่มีงบแบบพี่ก็ก็ซื้อตัวนี้เพราะว่าปกติเราก็ใช้ตัวนี้ทาอยู่บ้านอืม ตัวนี้เอาไว้แบบฉีดฉีดออกงานอะไรเงี้ยงานสังสรรค์อะไรเงี้ยเราก็จะฉีดตัวนี้แต่ว่าถ้าสมมติว่าอยู่บ้านอยู่บ้านนอนนอนให้ตัวเองดมอยู่คนเดียวก็ใช้ตัวนี้ห้าสิบเก้าบาทกลิ่นหอมติดอันนี้ก็ติดทนอยู่แต่ไม่ได้ทนทั้งวันนะประมาณ สองสามชั่วโมงก็หลุดแล้วแต่ว่าเราก็ทาได้ซ้ำได้ใช่ไหมเพราะว่าอยู่บ้านอะไรเงี้ยขวดมันใหญ่พกไว้ข้างนอกไม่ได้อยู่แล้วอืม ถูกและดีห้าสิบเก้าบาทซื้อจากที่วัตสันใช้ได้เลยกลิ่นกุหลาบใครชอบกลิ่นกุหลาบแนะนำอันนี้แล้วก็อันต่อมาเป็นคิวเพสเมลอนนั่นเอง ซึ่งตัวนี้ราคาห้าสิบเก้าบาทไม่ใช่ห้าสิบเก้าบาทหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทเออถ้าสังเกตก็คือขวดเราใช้หมดไปแล้วเห็นไหม มันจะเหลือแค่ตรงนี้แล้วเราก็เลยคว่ำนะเวลาเราใช้เราก็หมุนเอาเราก็เทออกมาเพราะว่าบีบไม่ออกแล้วไงปั๊มไม่ออกแล้วเราเราใช้ไปเยอะแล้วมันเหลือนิดเดียวอืมอันนี้ก็ ให้ความชุ่มชื้นดีราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท ซื้อได้ที่ร้านคิวเพสก็น่าจะมีหลายที่เนาะกลิ่นอันนี้เป็นกลิ่น อ่ะเรากลับหัวให้ดูดีๆก็ได้ กลิ่นอันนี้เป็นกลิ่นนมกับเมลอนนะหอมมากหอมอันนี้ก็กลิ่นก็ติดทนอยู่กลิ่นแบบ จริงๆมันเขียนว่าเป็นโลชั่นน้ำหอมซะด้วยซ้ำหรอมั้ง เออมันเขียนว่าเป็นโลชั่นน้ำหอมมันก็กลิ่นติดทนอยู่ หอมหอมตัวนี้ถ้าใครงบน้อย ทำไงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้าบาทกลิ่นดอกกุหลาบสวยๆก็สามารถใช้ได้อันนี้ก็ใครที่มีงบหลักร้อยก็อันนี้ ร้อยห้าสิบเก้า ร้อยห้าสิบเก้าบาท อันนี้ก็ติดทนอยู่เป็นกลิ่นนมกับนมกับเมลอนผสมกันอันนี้ก็ดูใช้แล้วดูแบบไม่ได้ดูใช้แล้วกลิ่นแบบกลิ่นราคาห้าสิบเก้าบาทไม่ใช่นะใช้แล้วแบบราคากลิ่นแบบกลิ่นดูเป็นคุณหนูเข้าใจ feel ไหมเออก็ใช้ตัวนี้ใช้ตัวนี้ในราคาที่แบบไม่ต้องแพงก็ได้เออแล้วก็โรออนอันต่อมาเป็นโรออนโรออนก็มีทั้งของผู้หญิงแล้วก็ของผู้ชายนะโรออน มีสองตัวนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มพูดถูกก่อน อันนี้เป็นของใช้ได้ทั้งของผู้หญิงและของผู้ชายเพราะว่ามันไม่มีกลิ่นตัวนี้เป็นยี่ห้อเกรสเป็นอะไรมันคือสารส้มนั่นเองทุกคนน่าจะรู้จักดีคนโบราณก็น่าจะรู้จักดีเนาะแบบวิธีการใช้เนี่ยคุณก็เปิดก๊อกน้ำใช่ไหมแล้วคุณก็เอาเนี่ยไปลูบๆน้ำแล้วคุณก็ทารักแร้แค่นี้เอง มันก็ใช้ได้แล้ว ซึ่ง ขวดนึงเนี่ยใช้ได้ประมาณ ห้าถึงสี่ถึงห้าเดือนอืมใช้เถอะใช้จนกว่ามันจะพังอะรักแร้คุณก็น่าจะพังก่อนนี้อันนี้หมดอะเออก็ใช้เทน้ำแล้วก็ลูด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 เอากลิ่นก็คือระงับได้ทั้งตั้งแต่เช้ายันเย็นๆคือเราเคยใช้ตอนตอนเรียนใช่ไหม ไปเรียนตอนเช้ากลับมาตอนเย็นอย่างเงี้ยไม่มีกลิ่นตัวเลยแต่ก็ไม่ได้หอมนะแต่มันไม่มีกลิ่นอะไรเลยมันดับกลิ่นไปเลยเออตัวนี้ผู้ชายหรือคนที่ชอบออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยแนะนำทาตัวนี้ไปไปยิมไปฟิตเนสผู้หญิงที่ชอบออกกำลังกายก็ใช้ตัวนี้ได้มันดับกลิ่นดีจริงๆนะเออแล้วก็ตัวต่อมา อันนี้ก็เป็นของผู้หญิงแต่จริงๆของผู้ชายก็ใช้ได้นะอันนี้เป็นของผู้หญิงก็คือโรซาน่า เห็นไหมเนี่ยเออ สะท้อนแสงดีมากเออโลโซน่าดีมี่ไว้อืม ดีมี่ไว้ซึ่งตัวนี้จะหอมแบบหอมแบบหวานๆเป็นผู้หญิงหวานๆอะไรเงี้ยเออเป็นผู้หญิงใสๆฉันฉันไม่เที่ยวกลางคืนนะฉันฉันอยู่บ้านทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยเออก็ใช้ตัวนี้ได้ตัวนี้ก็คือเหมาะกับการที่ใช้ไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ได้มันระงับกลิ่นกายได้ดีอยู่นะก็คือตั้งแต่เช้ายันเย็นนะก็ก็คือเอาอยู่เราเคยทาแล้วก็ออกกำลังกาย ก็เอาอยู่ไม่ไม่มีกลิ่นตัวเหม็นแต่ก็ไม่ได้หอมติดทนทั้งวันนะแต่หมายถึงแบบมันจะไม่มีกลิ่นมันจะระงับกลิ่นตัวได้ทั้งวันจริงๆซึ่งมันดีมากตัวนี้เราแนะนำเลยโรลออนมีสองอันของผู้ชายของของผู้ชายก็ใช้นี้นะแต่ให้สมมติว่าผู้ชายอยากใช้กลิ่นหวานๆก็ใช้ตัวนี้ได้เพราะเราก็ใช้ตัวนี้อยู่เดี๋ยวเราจะมา ทำสรุปกันให้ให้ดูนะว่าควรจะใช้เซตไหนดีอะไรในคนงบน้อยมีทั้งของผู้หญิงแล้วก็ของผู้ชายนะที่ที่ที่ดูอ่ะอืม ของของผู้หญิงก่อนนะถูกและดีในเซตเนี่ยใช้ให้เราใช้คู่กันแบบนี้ สามตัวนี้ วิธีการใช้เราจะบอกก่อนเลยว่าบางคนอาจจะเป็นเด็กแล้วยังใช้ไม่เป็นใช่ไหมอันนี้ก็เราเริ่มที่ทาโลอาบอาบน้ำไปอาบน้ำก่อนนะอย่าอย่าไม่อาบน้ำอย่าเป็นเด็กสกปรกนะเข้าใจไหม <laughs> ไปอาบน้ำก่อนแล้วก็ทำตัวให้มันสะอาดเช็ดตัวให้ให้แห้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทาโรลออนก่อนที่รักแร้ทาทาเออทาทานี้เสร็จใช่ไหมก็ตามด้วยโลชั่นทาที่ตัว พอทาที่ตัวเสร็จก็เอานี้ไปฉีดไปฉีดตัว ฉีดฉีดตรงข้อมือแล้วก็ตรงนี้อืมฉีดตัวให้มันมีกลิ่นนะ แล้วก็ทั้งหมดนี้ก็ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบสามบาทอันนี้ห้าสิบเก้าอันนี้ห้าสิบเก้าอันนี้สามสิบห้าบวกกันหนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบสามบาทซึ่งก็ไม่ถึงสองร้อยงบคนที่เป็นแบบวัยเรียนงบน้อยอะไรอย่างเงี้ยวัยทำงานที่แบบยังไม่ค่อยมีตังค์เลยเพิ่งเริ่มทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้สามตัวนี้ได้อันนี้คือหมดของผู้หญิงนะของผู้ชายก็มีไม่ต้องน้อยใจเพราะว่าเราใช้หมดได้หมดเลยทั้งของผู้หญิงของผู้ชายอืม ของผู้ชายก็ถูกและดีเหมือนกันสองตัวนี้นั่นเองก็คุณก็อาบน้ำเสร็จใช่ไหมง่ายๆของผู้ชายก็จะไม่มีอะไรเยอะก็อันนี้ไปไป ให้มันเปียกน้ำนิดนึงแล้วก็ถู แล้วก็อันนี้ฉีดได้รอบตัวเลยฉีดเราก็ฉีดถ้าอยากให้ผมมันหอมใช่ไหมก็ฉีดให้มันลงมาฝึกแล้วมันก็จะฟุ้งลงมาเอออันนี้คือกลิ่นผมมันก็จะหอมด้วยตัวก็จะหอมด้วยฉีดผมลงมารอบนึงแล้วก็ฉีดตัวแค่นี้แหละก็มันก็จะหอมอันนี้กลิ่นนี้หอมหอมแบบผู้ชายแบบผู้ชายเป็นผู้ชายผู้ดีเข้าใจไหมเออกลิ่นแบบกลิ่นแบบเหมือนคุณชายคุณชายมาแล้วอะไรเงี้ยกลิ่นนี้เลยกลิ่นนี้เออแล้วก็ทาโรลออนซึ่งสองตัวเนี้ยเอออันนี้สามสิบห้าบาทอันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทก็บวกกันก็หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทแล้วก็ถูกและดีเนาะไม่ได้ไม่จำเป็นต้องถึงสองร้อยคุณก็มีกลิ่นตัวที่ดูเหมือนแบบคนรวยได้สองตัวนี้สามารถเอาอยู่อันนี้ดับกลิ่นอันนี้เพิ่มความรวยให้กับคุณนั่นเองสำหรับวันนี้คลิปนี้ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนาคาฉึกๆที่ ชิ้นในช่องด้วยนะครับ <laughs> แล้วก็สามารถมาคอมเมนต์ได้เหมือนเดิมนะว่าถ้ามีใครมีความคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้หรือแบบอยากให้ทำคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์กันได้นะครับหรือว่าพี่หนูใช้น้ำหอมกลิ่นนี้อยู่เออป้าใช้น้ำหอมกลิ่นนี้อยู่ยายยายยายชอบกลิ่นนี้จังเลยเออหรือว่าอันนี้อันนี้กลิ่นนี้หอมไหมคะลองมาถามกันได้นะว่าถ้าเรารู้เราเราก็จะตอบให้ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูแล้วก็ให้กำลังใจกันนะ ใครที่ลงคลิปใหม่ก็มาคอมเมนต์ใต้ใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูให้ ขอบคุณครับที่ทุกคนที่สละเวลาเข้ามาดูเนาะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับว่าจะทำอะไรบ๊ายบาย